พี่ตาพามาชมบ้านใหม่นะคะ เราเป็นเจ้าของคนที่สามเนาะคนแรกเขาก็อีกคนแรกเขาก็ขายให้คนที่สองคนที่สองก็ขายให้คนที่สามพี่ตาเป็นคนที่สามนะคะทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะมาแบบสมๆนะคะทุกคนเนาะอยู่กับสามีตอนนี้มาอยู่ที่บ้านใหม่ ยังไม่ได้ขนของนะคะทุกคนเนาะ เรายังไม่ได้ขนของเข้าบ้านค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคน อยู่ชั้นสี่นะคะ ตึกนี่มีสิบสามชั้น แล้วก็สิบสี่ดาดฟ้าเนาะ ภาษาไทยไม่ใช่ผมก็เทิร์กเทิร์กอย่างนี้ทุกคนเจ้าค่ะ อันนี้ตึกนี่ตึกใหม่มีอยู่สองตึกนี่ค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะตึกอาจจะไม่เห็นนะแสงมันเยอะเกินนะทุกคนเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะกลับ กลับกล้องหน้าก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตา พามาเปิดบ้านใหม่นะคะ เรายังไม่ได้ขนของเข้ามาเลยทุกคน เรามาเปิดบ้านใหม่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนเนาะ ห้องน้ำหนึ่งห้อง มีห้องเครื่องซักผ้าให้เราด้วยแต่ว่า อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ มีตู้เยอะมากเลย อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ เพิ่งเอาพระมาไว้นะ แต่เราคงไม่เอาพระไว้ในห้องนอนนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ นี่เป็นห้องนอนอันนี้เป็นหน้าต่างข้างนอกบ้านเรานะ เราใกล้อยู่ในตัวเมืองหน่อยตอนนี้เข้ามาในตัวเมืองแล้วทุกคน มีตรงนี้ค่ะ อันนี้ออกไปข้างนอกนะทุกคนนะ เปิดบ้านใหม่ ตู้เยอะมากเลยทุกคนตู้ โอ้ดูต่างใส่เสื้อผ้า เพราะว่าเราเสื้อผ้าเราเยอะอยู่แล้ว อันนี้ห้องนอนห้องที่สองนะทุกคน เราขนมาหมดเลย พี่น้องเจ้าขา <laughs> ตู้อันนี้เครื่องแต่งตัวของเรานะครับทุกคนเนาะยังมาไม่หมดนะครับยังอยู่บ้านอีกครึ่งหนึ่งนะ อันนี้ยังไม่ได้ลงใต้ถุนบ้านนะ เห็นไหมพี่น้องหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ ตรงนี้วิวโคตรสวยในห้องนอนน้อยนี่เนาะ แล้วก็มีตู้อีกตามเคยค่ะทุกคนเจ้าค่ะมีตู้ ของเราเพียบไปหมดเลย เมื่อวานเพื่อน พี่ตายังทำงานอยู่ค่ะทุกคนนะ สามีกับเพื่อนเขาขนมาเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้จะพาเอาวันนี้จะเลี้ยงข้าวเขาสักหน่อยเลยแต่ชอบตู้หลังนี้มาเลยมี นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น วิวข้างนอกนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะมันก็ตึกอันนี้ก็ตึกสูงอยู่นะทุกคนเนาะ พี่ตาก็พามาดูเปิดบ้านใหม่ ช่วงนี้ก็ถ้าไม่ได้ไปหาใครก็อย่าบ่นกันเนอะ เพราะว่าเรามาบ้านใหม่มามาขนของมาทำอะไรบ้างเนาะแต่มันกว้างอยู่ทุกคน เก้าสิบขวัดรอด เก้าสิบ มันต้องใช้หน้าต่างเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนเนาะ อาจจะเก็บพงเก็บผ้าไม่ได้นะทุกคนเนาะช่วงนี้ เฮ้ย นี่ก็ดอกอันนี้ดอกฟันสิงโตทุกคน ตอนแรกเราไปดูบ้านหลังนี้นะ ห้องแรกนะเขาไม่เปิดให้เราดู แต่ว่าเขาเขาไม่ว่างอะเนาะแต่เราก็ไม่เอาเรามาเอาตรงนี้นะ อันนี้เป็นห้องครัวของบ้าน นะคะ ต่อไปเราก็จะทำคลิปอยู่ในนี่นะทุกคนเจ้าขา ห้องครัวก็โอเคอยู่นะพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตา นี่ค่ะทุกคน สามีอยู่ข้างนอกระเบียงบ้านนะ เดี๋ยวอันนี้มันจะเปิดได้ทางล่างเนาะเราก็อาจจะต้นไม้มาตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะแต่ชอบตรงนี้สวยมากเลยทุกคนเนาะ เวลาอัดคลิปแสงสว่างโอ้ยสะใจมากเลยครับพี่น้องเจ้าขา นี่ค่ะ วันนี้เปิดบ้านใหม่แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆ ช่องของเราก็ใหม่ๆจะได้ปังๆปุริเย่เนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มา ขนของภายในเดือนนี้แหละเราจะย้ายมาอยู่นะทุกคนเนาะ สวัสดีครับหน่อยสิสวัสดีครับทีละ
สวัสดีครับ
ฮั่นเหรอ
สวัสดีครับ
เออนั่นนะทุกคน เคยเห็นตึกอันนั้นไหมพี่ตาชอบถ่ายบ่อยๆเวลาอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าอยู่ที่ไหนนะ เนี่ยโรงเรียนพี่ตาไปตรงนี้นะแล้วก็ไม่ต้องเดินไกลนะครั้งนี้นะ เราไม่ต้องปั่นจักรยานยี่สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเมืองแล้วเนาะ เราขายบ้านเราเราก็จะมอบให้เขาเดินหน้าแต่อันนี้เพิ่งได้เมื่อเมื่อ เมื่อวันที่สิบหกคลิปนี้จะออกวันที่สิบเจ็ดหรือสิบแปดเนี่ยยังรับปากไม่ได้นะทุกคนเนาะ วันนี้วันที่ไม่เกี่อีกแล้วเซ็ตคุตอนเนาะ
อ๋อ
วันนี้วันที่สิบเจ็ด อาจจะออกวันที่สิบแปดวันอาทิตย์นะทุกคนเนาะ นี่ครับพี่น้องก็สวยงามนะตึกสวีเดนนะมันเป็นแบบนี้ทุกคนแต่ตรงนี้อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะเพราะไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเท่าไหร่ก็โอเคอยู่ ข้างหลังนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นนะ ของเราสิบสี่ชั้นนะครับตึกนี้ก็สิบสี่ชั้นนะทุกคนเนาะตึกนี้นะ นี่ครับทุกคนพี่น้องมันจะแสงสว่างเกินนะเนาะ ไปตรงนู้นก็เป็นเคยเคยไปดูตอนนั้นนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่ตาเปิดบ้าน บ้านใหม่ ค่ะ